วันนี้ก็จะพาทุกคนมาชมหน่อกระวานกับหน่อเร่วหอมนะคะ จะมาดูกันว่าลักษณะเป็นยังไง เริ่มจากอันนี้ก่อนเลยค่ะ นี่ก็คือหน่อเร่วหอมนะคะ ที่ไว้ใช้สำหรับทำอาหารค่ะ อันเนี้ยก็จะเป็นดอกของเขา จริงๆแล้วปีหนึ่งเขาก็จะออกครั้งเดียวนะคะ คือช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เขาออกดอกค่ะ ส่วนการขยายพันธุ์ก็คือจะขยายพันธุ์ดีในช่วงหน้าฝน อันนี้นะคะก็คือรากของเขารากเหง้าที่เขาเรียกกันว่าเหง้านั่นเองค่ะ ในส่วนนี้ นี่นะคะก็คือที่เขาเรียกกันว่ารากเหง้าที่มาปรุงอาหารนะคะ ก็คือส่วนนี้เลยค่ะ อันนี้คือรากยังอ่อนอยู่นะคะ สังเกตที่สี ถ้าสีเนี้ยค่ะ สีแดงชมพูแบบเนี้ยก็คือรากยังอ่อนอยู่ แต่ถ้าลักษณะรากแก่ก็จะเป็นสีนี้ค่ะ เห็นไหมคะ สีก็จะเข้มขึ้น แต่ส่วนใหญ่ถ้าจะให้หอมนะคะ ก็ใช้แบบกลางๆหน่อยเนาะ ก็คือแบบนี้ค่ะ นี่ลักษณะแบบนี้นะคะ ทีนี้ส่วนนี้ค่ะ เขาจะอยู่ใต้ดิน เวลาที่เราเก็บนะคะ อันนี้คือล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าสมมุติว่ายังไม่ล้าง เขาก็จะมีเปลือกหุ้มค่ะ เดี๋ยวให้ดูที่เปลือกหุ้มของเขานะคะ อันนี้ละกันค่ะ นี่เลยค่ะ นี่ที่เราตัดไปนะคะ นี่ตรงนี้จะมีเปลือกหุ้ม แล้วก็แกะเปลือก ต้องแกะเปลือกก่อน เห็นไหมคะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ยค่ะ แกะออกมาแล้วข้างในจะเป็นแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นตอนถ้าส่งลูกค้านะคะ อย่างน้อยจะต้องสั่งล่วงหน้า1วันค่ะ เพราะว่าเราจะต้องทำการล้าง ล้างแล้วเราก็ต้องผึ่งลมให้แห้งนะคะ ก่อนที่จะจัดส่ง ไม่อย่างนั้นแล้วอ่ะ เขาจะขึ้นราได้นะคะ ระหว่างการขนส่งประมาณ 2-3 วันกว่าจะถึงลูกค้านะคะ เราก็เลยต้องใช้เวลานิดนึงในเรื่องของของสดเนาะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของหน่อเร่วหอมนะคะ แต่อันนี้เป็นหน่อเร่วสำหรับปลูกค่ะ ถ้าหน่อเร่วปลูกนะคะ สังเกตดูให้ดี ถ้าเร่วหอมเนี่ย ตรงเนี้ยค่ะ ตรงหน่อของเขาเนี่ยจะออกชมพู เห็นไหมคะ เปลือกออกจะออกชมพูเรื่อยๆเรื่อยๆหรืออมแดงนั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีลำต้นเป็นสีเขียวขึ้นมา ส่วนที่ใช้นะคะ ก็คือตั้งแต่หัวหน่อตรงนี้ลงมาจนถึงเนี่ยรากเหง้าของเขาเลยนะคะ อันนี้ตัวอย่างนี่ก็คือหัวหน่อของเขา คือส่วนนี้ ส่วนหัวหน่อนะคะ ยาวมาก็คือจะเป็นรากเหง้าของเขานั่นเองค่ะ นี่ก็คือเป็นตัวอย่างนะคะ เวลาที่เอาไปปลูก สมมติว่ารับเร่วหอมไปปลูกนะคะ เราจะตัดเป็นหน่อไปแบบนี้ค่ะ ถ้าหน่อเล็กจะมีใบ แต่ถ้าหน่อใหญ่ขนาดนี้จะไม่มีใบติดไปนะคะ เพราะเขาจะสูงประมาณ 3-5 เมตรได้ค่ะ เราก็จะทำการตัดต้นของเขาไป แต่อันนี้เดี๋ยวเราจะต้องตัดอีกนะคะ เพราะว่ายาวไปไม่ดีค่ะ เราจะตัดเหลือประมาณคืบนึง เพราะว่าการที่ไปลงแบบหน่อนะคะ เขาจะได้มาเลี้ยงลำต้น ตรงนี้ แล้วจะแตกเป็นหน่อใหม่ขึ้นมาได้เร็วค่ะ ถ้าเราตัดไปยาว หน่อเก่าเนี่ยมันไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะคะ ระหว่างที่รอหน่อใหม่ขึ้นนะคะ หน่อเก่าตรงนี้ค่ะ จะค่อยๆแห้ง เป็นสีน้ำตาล แล้วก็เหี่ยวตายไปนั่นเองค่ะ ก็ไม่ต้องกังวลนะคะว่า ทำไมถึงอยู่ดีๆแห้งตายไป เพราะหน่อเก่าไม่ได้ใช้งานอยู่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นตัดให้สั้นได้เลยนะคะ แต่อีกวิธีหนึ่งอีกเทคนิคนึงที่ควรทราบนะคะ นั่นก็คือว่าระหว่างการลงปลูกนะคะ หน่อของเขาสมมุตินี่เป็นพื้นดินนะคะ นี่คือหน่อของเขาเนี่ย เขาจะ รากเนี่ยค่ะ ยึดกับพื้นดินไว้ ตรงนี้ดินจะกลบแค่นี้นะคะ แค่นี้เองค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาปลูก กลบดินมานิดนึง ไม่ต้องกลบมาสูงมากจนเกือบมิดหน่อนะคะ จะทำให้หน่อเน่าได้นั่นเองค่ะ เพราะจะใช้เวลานานมากที่อยู่ใต้ดินกว่า เขาจะแทงหน่อหรือว่ารากลงดินนะคะ เพราะฉะนั้น แค่นิดเดียวค่ะ สักประมาณข้อหนึ่งประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ กลบดินแค่นี้พอ แล้วก็ใช้เวลาประมาณ1เดือนค่ะ เนี่ยจะมีหน่อแบบนี้ค่ะ หรืออาจจะไม่มีแทงไปนะคะ ก็แล้วแต่ ก็จะขึ้นค่ะ เขาก็ใช้เวลาขึ้นประมาณ1เดือน แล้วก็จะแทงหน่อออกมา แล้วก็จะเป็นใบนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะแห้งตายไปไม่ต้องไปดึงออกค่ะ ให้เขาล้มไปเองเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็คือลักษณะของหน่อเร่วหอมนะคะ เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างอีก นี่ นานๆเราจะได้เห็นดอกนะคะ ปีหนึ่ง เนี่ยค่ะ ปีนี้เพิ่งออกดอกมา เนี่ยค่ะ แบบนี้นะคะ เห็นไหม เขาจะขึ้นรอบหัวเลยค่ะ จะขึ้นเป็นไหลเป็นรากออกมารอบหัวเลยนะคะ ความยาวเนี่ย แต่ละหน่อนะคะ เขาจะเชื่อมกันแบบนี้ค่ะ เนี่ย จะไปเรื่อยๆเลย สมมุตินะคะ ว่าอันนี้อยู่ใต้ดินใช่ไหม เนี่ยค่ะ รากของเขาก็จะไปเรื่อยๆ แล้วก็จะขึ้นไปอีกต้นนึง เป็นอีก1ต้นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่ ความสมบูรณ์ อาจจะยาวเมตร 2เมตรได้หมดเลยค่ะ แล้วก็จะแตกไปเรื่อยๆเป็นกอนะคะ นี่เลยก็คือดอกของเขาค่ะ สวยงามค่ะ แล้วก็ตอนนี้มีกลิ่นหอมมากเลยค่ะ นี่นะคะก็คือตัวอย่างของเร่วหอมนะคะ อันนี้นะคะก็คือส่วนที่ใช้ปรุงอาหารนะคะ เนี่ยค่ะ คือล้างแล้วนะคะ ไม่สามารถที่จะเอาไปปลูกได้ค่ะ บางคนคิดว่าเอาแบบนี้ไปปลูกทิ่มกับดินแล้วจะขึ้นนะคะ ไม่ขึ้นนะคะ อันนี้ล้างรากออกหมดแล้วนะคะ แล้วก็เอาดิน เอาเปลือกของเขาออกหมดแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ตั้งแต่ หัวหน่อของเขาลงมาค่ะ เราก็จะใช้ส่วนนี้ค่ะ ที่เรียกว่าเหง้านะคะ ก็จะมีสีเป็นสีลักษณะนี้ค่ะ สีชมพูละเลื่อละเลื่อนะคะ แล้วก็สีน้ำตาลนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นลักษณะของหน่อของรากเร่วหอมนั่นเองค่ะ นี่นะคะ ที่ใช้ปรุงอาหารลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ เวลาปรุงอาหารนะคะ แล้วแต่ว่าใช้หม้อ การทำก๋วยเตี๋ยวขนาดไหนเราก็ใส่ลงไป ส่วนใหญ่ก็ประมาณกำนึงประมาณขนาดนี้ค่ะ ต่อไปมาเปรียบเทียบอันนี้ให้ดูค่ะ นี่ อันนี้ก็พูดถึงกระวานบ้างนะคะ นี่ก็คือกระวานนะคะของจังหวัดจันทบุรีค่ะ ที่เขานิยมมาทำอาหารกัน เขาจะใช้ส่วนนี้ เนี่ยค่ะ ข้างในจะนิ่มมากเลยก็ปอกเปลือกออกนะคะ แล้วก็เอาออกมา แล้วก็มาทำเป็นอาหารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมูป่าผัดเผ็ดผัดกระวานอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่อันนี้คือลักษณะของหน่อที่เป็นหน่อกระวานแบบปลูกค่ะ เขาก็จะมีลักษณะที่เป็นหน่อเหมือนกันนะคะ แล้วก็ขึ้นรอบหน่อ เนี่ยค่ะ หัวใหม่ของเขาก็จะขึ้นรอบหน่อ การปลูกก็ปลูกเหมือนกับ ต้นเร่วเลยนะคะ ไม่ฝังดินลึกนะคะ นี่ก็คือลักษณะของกระวานแบบนี้ หัวของเขาตรงนี้ค่ะ จะอยู่เหนือดิน เขาจะมีรากที่ยึดกับดินไว้แค่นั้นเอง เวลาเราปลูกไม่ปลูกลึกนะคะ เนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ ดินจะอยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นถ้ารับแบบนี้ไปนะคะ ความยาวตัดออกให้เหลือคืบเดียว แล้วก็ฝังดินกลบประมาณแค่นี้พอค่ะ ไม่ต้องไปกลบมิดสูงขนาดนี้นะคะ หน่อจะเน่าตายก่อนที่เขาจะขึ้นมานะคะ ระยะเวลา1เดือนพอๆกันค่ะ แล้วก็จะมีหน่อใหม่แทงขึ้นมา แต่ว่าหน่อเก่าตรงนี้ก็ค่อยๆแห้งแล้วก็เหี่ยวตายไปค่ะ ก็จะออกมาเป็นหน่อใหม่ นะคะ แทงออกมารอบๆ เหมือนกันเลย อันนี้ความแตกต่างของเขานะคะ บางคนบอกว่ามันต่างมันเหมือนกันยังไง ซ้ายมือจะเป็นหน่อเร่วค่ะ จะมีขนาดเล็กกว่า แล้วก็จะมีกลิ่นหอมกว่า ส่วนอันนี้ขวามือจะเป็นหน่อกระวานนะคะ หัวหน่อลักษณะจะเป็นสีเขียวค่ะ แบบนี้แล้วก็จะมีหัวใหญ่กว่านั่นเอง แต่วิธีการปลูกเหมือนกัน การปรุงอาหารถ้าเป็นเร่วหอมจะใช้ในส่วนของรากหรือว่าเหง้าของเขาในการปรุง ลำต้นไม่ใช้นะคะ ส่วนกระวานจะใช้ได้ทั้งต้นของเขาเลยค่ะ จนถึงใบ แต่จะเป็นไส้ข้างในนะคะ ในการปรุงอาหารนั่นเอง ส่วนสรรพคุณมีลงไว้ให้แล้วนะคะ ในคลิปก็ลองย้อนกลับไปชมกันได้นะคะ เนี่ยค่ะก็คือ พืชตระกูลหน่อนะคะ เป็นสมุนไพรของจังหวัดจันทบุรีค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ กระวานกับเร่วหอมนะคะ ถ้าสนใจก็แอดไลน์สั่งเราเข้ามากันได้นะคะ ID Line คือ 0614936745 ค่ะ หรือมีอีกวิธีนะคะ เพิ่มเติมนิดนึง ถ้าสมมติว่าใครรับไปแล้วยังไม่มีเวลาปลูกค่ะ นี่นะคะ รับหน่อไปแบบนี้ ให้นำไปแช่น้ำไว้นะคะ ประมาณ 4-5 วันก็ได้ค่ะ แต่ไม่ควรเกิน 1 อาทิตย์นะคะ เนี่ยแช่น้ำแค่น้ำอยู่ระดับนี้เท่านั้นนะคะ พอแค่รากจุ่มจะไม่ท่วมหน่อ ห้ามแช่น้ำท่วมหน่อค่ะ พอแค่รากจุ่มเท่านั้น แล้วเดี๋ยว เนี่ยที่เป็น รากฝอยเขาจะขึ้นมาค่ะ แล้วก็จะมีหน่อใหม่แทงมาด้วยนะคะ แล้วก็ค่อยเอาไปลงปลูก ถ้ายังไม่มีเวลา แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มๆ แต่ไม่ถึงกับแฉะค่ะ